สวัสดีครับ ผม Elepani พ่อตาหินช้าง จะพาเพื่อนๆไปพบเรื่องราวรอยสักคอนเทนต์รอยสักต่างๆทั่วโลก ทำไมห้ามสักชื่อแฟน ในยุคที่ความรักมันหวาน มันสดใหม่ หลายคู่ก็อยากจะทำอะไรที่มันพิเศษ เพื่อแสดงความผูกพัน หนึ่งในนั้นก็คือการสักชื่อแฟนลงบนร่างกาย แต่รู้ไหมว่า นี่เป็นหนึ่งในเรื่องที่คนจำนวนมากเตือนว่า อย่าทำเด็ดขาด ไม่ใช่เพราะมันผิดกฎหมาย ไม่ใช่เพราะมันผิดศีลธรรม แต่เป็นเพราะมันคือ ความเสี่ยงที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิต วันนี้เลยอยากมาชวนคิดแบบง่ายๆ ว่าทำไมหลายคนถึงบอกว่าไม่ควรสักชื่อแฟน และถ้าจะทำควรคิดเรื่องไหนก่อนบ้าง หนึ่ง ความรักเปลี่ยนได้ แต่รอยสักอยู่ถาวร รอยสักเป็นสิ่งที่ลบออกได้ยากมาก และถึงแม้จะลบได้ก็ทั้งเจ็บแพงและทิ้งรอย ความรักวันนี้อาจจะดีมาก แต่อนาคตไม่มีใครรู้เลย ถ้าวันหนึ่งความสัมพันธ์มันจบลง ชื่อที่เคยเป็นความทรงจำที่ดี อาจกลายเป็นเครื่องเตือนใจที่เราอยากลืมที่สุด หลายคนยอมรับเลยว่า การลบชื่อคนรักเก่าออก เป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่เสียใจที่สุด เพราะมันเหมือนต้องยอมรับว่าความรักครั้งนั้นมันไม่เหลืออีกแล้ว สอง ส่งผลต่อความสัมพันธ์ใหม่ในอนาคต ลองคิดภาพ ถ้าวันหนึ่งเรามีแฟนใหม่ แล้วเขาเห็นชื่อแฟนเก่าสักบนตัวเรา ต่อให้เราบอกว่าไม่มีอะไรแล้ว มันแค่รอยเก่า แต่สำหรับอีกฝ่าย มันคือความรู้สึกที่ยากจะเข้าใจ บางคนจะรู้สึกว่าเรายังผูกติดกับอดีต บางคนถึงขั้นไม่อยากคบต่อเลยก็มี นี่คือเหตุผลว่าทำไมการสักชื่อแฟน จึงส่งผลต่อความรักระยะยาวมากกว่าที่คิด สาม ความรักไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ด้วยรอยสัก หลายคนคิดว่าการสักชื่อแฟนคือการพิสูจน์ความรักว่าจะไม่ไปไหน แต่จริงๆแล้ว ความรักพิสูจน์ด้วยการกระทำในชีวิตประจำวัน การให้เวลา การซื่อสัตย์ การดูแลกัน การผ่านเรื่องยากๆด้วยกัน ทั้งหมดนี้แหละ คือสิ่งที่พิสูจน์ความรักได้มากกว่า ไม่ใช่การสักชื่อบนผิวหนัง สี่ หากเลิกกันจะกลายเป็นภาระทางอารมณ์ รอยสักไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงาม แต่มันเกี่ยวกับความรู้สึก เวลามองไปแล้วเห็นชื่อคนที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตเราแล้ว มันเหมือนโดนสะกิดใจซ้ำๆ ทำให้หลุดจากความเศร้ายากขึ้น หลายคนใช้เวลาเก็บเงินเป็นเดือนๆ เพื่อลบรอยสักที่ไม่อยากเห็นอีกต่อไป ทั้งเครียด ทั้งเจ็บ ทั้งเปลืองเงิน ห้า ความหมายของชื่อไม่ใช่ของเรา ชื่อของใครสักคนคือสิ่งที่เขาเป็น ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราควบคุม วันนี้เราอาจภูมิใจที่สักชื่อเขา แต่ถ้าเขาเดินออกจากชีวิตเราไป รอยสักนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับตัวเราเลย แต่ดันติดอยู่กับเราไปตลอดชีวิต แล้วถ้าอยากสักจริงๆ ควรทำยังไง บางคนรักมาก อยากมีอะไรแทนใจจริงๆ ไม่ได้ผิดเลย แต่ควรใช้ทางเลือกที่เสี่ยงน้อยกว่า เช่น สัก สัญลักษณ์ ที่มีความหมายเฉพาะคู่เรา สักรูปของสิ่งที่ทำให้เรานึกถึงกัน เช่น วันเกิด ดอกไม้ สัญลักษณ์บางอย่าง ในจุดที่ลบง่ายกว่ารอยตัวอักษร เพราะอย่างน้อย ถ้าความรักเดินมาถึงจุดที่ต้องแยกทาง รอยสักนั้นก็ยังสามารถตีความใหม่ได้ ไม่ทำให้เรารู้สึกเจ็บซ้ำ สรุปง่ายๆ ที่หลายคนเตือนว่า อย่าสักชื่อแฟน ไม่ใช่เพราะความรักไม่ดี แต่เพราะอนาคตมันไม่แน่นอน ในขณะที่รอยสักมันแน่นอนมาก ก่อนจะทำอะไรที่ติดตัวไปตลอดชีวิต ควรคิดให้รอบคอบ เพราะบางทีความรักที่ยาวนานไม่ได้มาจากการสักชื่อ แต่อยู่ที่เราดูแลกันทุกวันต่างหาก